เลขากฤษฎีกายืนยันนะคะว่า เอ็ม โอ ยู แร่หายากได้ผ่านครม.นัดพิเศษแล้ว แล้วก็ยังย้ำถึงการดูรายละเอียดให้รอบคอบไร้ผลการผูกมัด ต่างฝ่ายต่างก็ตอบแทนพร้อมทั้งรับข้อกังวลพิจารณา ที่ทำเนียบรัฐบาลนายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้กล่าวถึงกรณีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยสหรัฐเกี่ยวกับแร่หายากซึ่งกังวลกันว่าจะเป็นข้อผูกมัดว่าได้อ่านฉบับจริงกันหรือยังยืนยันแล้วว่าไม่ได้ผูกพันกับกฎหมายระหว่างประเทศจึงไม่ได้เป็นหนังสือสัญญาตามมาตรา หนึ่งเจ็ดแปด เป็นเพียงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่มีอะไรมากมายอย่างที่นายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว ส่วนจะเป็นเงื่อนไขให้สหรัฐกดดันไทยในเรื่องนี้ในเรื่องอื่นอย่างเช่นภาษีการค้าหรือไม่นั้นนายประกรณ์ก็กล่าวว่าส่วนตัวมองว่าไม่เป็นลักษณะคล้ายมีการตกลงกันและทำร่วมกันจะพัฒนากันอย่างไรในเบื้องต้นและไม่มีผลผูกพันกฎหมายระหว่างประเทศยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายไทยกฎหมายอเมริกาต้องบอกว่าเขาไม่ได้ลงทุนกับเราที่เดียวแต่เรามีโอกาสไปลงทุนที่ประเทศเขาด้วยเช่นเดียวกันหากว่ามีความสามารถพอเพราะฉะนั้นต่างตอบแทนซึ่งกันและกันไม่ได้บอกว่าเขาต้องมาลงทุนกับเราเพียงฝ่ายเดียวโดยรายละเอียดก็ต้องไปว่ากันและว่าไปตามกฎหมายแร่ของไทยที่ระบุว่าต้องมีการไปประมูลซึ่งท่านนายกก็บอกว่าต้องมีการเปิดประมูลและแข่งขันแบบเสรีอย่างเป็นธรรมดังนั้นกฎหมายไทยครอบคลุมเรื่องนี้อยู่แล้วส่วนข้อกังวลที่เกิดขึ้นก็ต้องรับไว้พิจารณาเพียงแต่ในทางปฏิบัติเราจะพยายามไม่ให้เกิดปัญหาอีกทั้งสหรัฐไม่ได้ทำกับประเทศไทยเพียงประเทศเดียวมีกัมพูชาและมาเลเซียด้วยพร้อมทั้งยืนยันว่า เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวสามารถยกเลิกได้เพราะว่ามีข้อยกเลิกไว้อยู่แล้ว นายประกรณ์ยังระบุด้วยว่าเรื่องดังกล่าวมีการผ่านครม.นัดพิเศษไปแล้วดูกันละเอียดกระทรวงการต่างประเทศช่วยดูถ้อยคำแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดูกันครบพร้อมทั้งระบุว่าอย่าไปดูที่ เอ ไอ สรุปเพราะว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพราะบางครั้งระบุว่าเป็นคู่สัญญาซึ่งเราไม่ได้ใช้คำว่า parties แต่ว่าเป็น participant เพราะฉะนั้นคือความเท่าเทียมของสองฝ่ายที่จะตกลงกันถ้าใช้ เอ ไอ สรุปก็ไปกันใหญ่นอกจากนี้ยังมีอยู่ข้อหนึ่งที่ระบุเอาไว้ว่าจะดำเนินการอะไรก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายภายในของแต่ละฝ่ายว่าไม่ใช่สัญญาที่ผูกพันและผูกมัด